ถ้าให้คุณเลือกระหว่างการอ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นเรื่องเดียวกันกับภาพยนตร์ที่เพื่อนกำลังชวนไปดู คุณจะเลือกอะไร แน่นอนนะคะว่าคนส่วนใหญ่จะเลือกไปดูภาพยนตร์ เพราะมันย่อยง่ายค่ะ มันมีเสียง มันมีภาพ มันมีอารมณ์ แล้วเราก็ รับรู้มาได้ทั้งหมดโดยตรง แล้วก็ย่อยไปเป็นความรู้สึกรับรู้เป็นตัวเราได้เลย นั่นคือง่ายมาก ง่ายที่สุด แต่ คนที่เลือก อ่านหนังสือและเป็นคนส่วนน้อย นั่นคือคนที่เขาจะได้รับเต็มๆทั้งในเรื่องของการเรียนรู้อย่างรวดเร็ว และก็ในเรื่องของการฝึกการใช้สมองสัมพันธ์กันทั้งซีกซ้ายและซีกขวา การที่เขาอ่านเขาใช้การอ่านแบบทีละบรรทัดแบบ เนี่ยไล่ไปทีละบรรทัดทีละบรรทัดแบบเนี้ย มันทำให้สมองของเขาเนี่ยใช้งานในเรื่องของสมองซีกซ้ายที่เป็นเรื่องของตรรกะเหตุผลความถูกต้องในการอ่านคำนี่คือการฝึกการใช้สมองซีกซ้าย และร่วมกับการใช้สมองซีกขวายังไง ก็ระหว่างที่คุณอ่านไปคุณจะต้องนึกถึงภาพ เหตุการณ์ว่ามันมีตัวละครอะไรบ้าง สถานที่ตรงไหนบ้าง นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยคุณก็จะต้องคิดถึงอารมณ์และความรู้สึก ในขณะที่เขากำลังบรรยายอยู่ในเล่มนั้น บวกกับคุณใช้สมองซีกซ้ายอีกในเรื่องของทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้เพราะการกระทำที่ผ่านมาเขายังไงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้คืออะไรคำมันจึงส่งผลให้เกิดเหตุการณ์และการตัดสินใจของเหตุการณ์ที่กำลังเกิดณขณะนี้นี่ไงคะมันคือเหตุการณ์ที่มันสลับไปสลับมา และคุณก็ใช้จินตนาการในการสร้างรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของแต่ละตัวละครด้วยมันเลยเกิดการทำงานของสมองของเราที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นและเชื่อมโยงกันได้ดีมากขึ้นมันเป็นการฝึกสมองของเรา ให้มันเชื่อมโยง และมันส่งผลดีต่อสมองของเราเป็นอย่างมาก มันจะเป็นการฝึกการทำงานของระบบสมองและเมื่อเราฝึกแบบนี้บ่อยๆมันจะกลายเป็นอัตโนมัติ เวลาที่คุณอ่านอะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เราเกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายรวดเร็วขึ้นและสามารถที่จะเรียนรู้หรือ ตีความสรุปความได้เร็วขึ้น นี่คือประโยชน์ของสิ่งที่คนส่วนน้อยเลือก นี่คือเคล็ดลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ และที่สำคัญนักวิทยาศาสตร์พิสูจน์มาแล้วค่ะ